ก็สวัสดีเป็นทางการนะครับ พบกับบ่าวปอพัทยา channel นะครับ วันนี้บ่าวปอจะมาสอนวิธีทำ มีพี่ท่านหนึ่งอยากส่งมาว่าทำยำทะเลให้ดูหน่อย ยำน้ำใสนะฮะไม่ใช่ยำน้ำปลาร้าเดี๋ยวคลิปหน้าจะทำน้ำยำปลาร้าให้ดูนะครับ แต่วันนี้จะเอาน้ำยำน้ำใสก่อนครับ ยำทะเล นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าวิธีทำยังไงไปดูกัน ครับท่านผู้ชมมาดูกันนะครับว่ายำทะเลยำทะเล แต่เป็นน้ำยำใสนะฮะวันนี้บ่าวปอจะทำให้ดูนะครับ วิธีทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยากครับ แค่เรามีวัตถุดิบ นะครับ มีหอยนะฮะ หอยแมงภู่นะฮะ แล้วก็ปลาหมึก เราใช้สองอย่างนะครับปลาหมึกกล้วยกับปลาหมึก อันนี้ครับ ก็เรียกว่าปลาหมึก คือปลาหมึก อาเจนนะฮะแล้วก็มีกุ้งสดนะฮะ มีฮอทดอกนะครับ มีเห็ดหูหนูนะฮะท่านผู้ชม จะใส่ปลาหมึกกับกุ้งก็ได้ จะใส่ปลาหมึกอย่างเดียวก็ได้ แล้วแต่ใครชอบยังไง แต่วันนี้ผมทำ เป็นทะเลรวมนะฮะ ทำให้ดูนะครับ ส่วนผักของเราก็มีนะฮะ ยำ น้ำใสเนี่ยคือจะบอกว่ามันมีอย่างนี้นะครับ มี หอมใหญ่ สไลด์ มะเขือเทศสไลด์ ต้นหอมขึ้นช่าย วันนี้เราใช้พริก จินดาแดงกับขี้หนูสวนนะฮะแล้วก็ มีกุ้งแห้งอย่างดีนะครับ แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์จะใส่ถั่วลิสงทอดก็ได้ใส่ทุถงคั่วก็ได้ กุ้งแห้งจะไม่ใส่ก็ได้ ไม่เป็นไรครับ มันอยู่ที่เราชอบว่าจะกินแบบไหนนะครับท่านผู้ชม แต่โดยรวมแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ยฮะ คือสามารถใส่ได้นะครับท่านผู้ชม ก็ เครื่องปรุงเราก็มีนี่ฮะน้ำมะนาวสดนะครับ น้ำปลาอย่างดีนะครับ แล้วก็ชูรสนะครับ แล้วก็ น้ำเชื่อมนะครับ ผม จะใส่น้ำตาลทรายก็ได้ครับ ไม่ผิดไม่มีถูกได้หมดเลยครับ แล้วที่ต้องเตรียมนะคือภาชนะยำนะครับนี่ครับผมเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ ไปดูกัน ก่อนอื่นเราต้มน้ำลวกก่อนนะครับท่านผู้ชมเปิดเลยนะครับ ผมพอดีผมเปิดไว้แล้วนะครับ สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะลวกให้ดูนะครับผม โอเคตั้งน้ำให้ร้อนนะครับ โอเคน้ำเดือดแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะใส่วัตถุดิบลงไปเลยนะครับ ลวกให้สุกนะครับผม อย่างแรกเราจะใส่หอยไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมหอยไปก่อนนะครับ หอยไปเลยใส่ไปเลยครับผม ใส่หอยไปเลย ต่อด้วยเห็ดหูหนูนะครับใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับอยู่ที่คนชอบนะครับ ตามด้วยฮอทดอกนะครับจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เป็นลูกชิ้นปลาก็ได้ครับท่านผู้ชมแต่วันนี้ผมใส่เพื่อให้มีสีสันนะครับ ถ้าใครอยากทานแบบใส่เนื้อปลาได้ไหมใส่เนื้อปลาได้นะครับไม่มีใส่ได้หมดเลยนะครับเนื้อปลาก็ใส่ได้ นี่ผมจะลวกให้หมดเลยนะครับ อันไหนที่มัน สุก เร็วสุกเร็วก็ใส่หลังนะครับ <coughs> อย่างปลาหมึกกับกุ้งนี้มันสุกเร็วเราก็ใส่หลังนะครับผม โอเค เดี๋ยวใช้กระบวยใช้ตะแกรงอย่างนี้นะครับ นี่สวยสันนะครับดูนะฮะได้แล้วนะครับท่านผู้ชมปิดไฟเลยนะครับผม ได้แล้ว อย่าให้ปลาหมึกมัน เหี่ยวมากนะครับ มันจะดูไม่สวยปลาหมึกแค่มันสะดุ้งมันก็สุกแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตใช้กระบวยหน่อยนะครับ นี่ ใครมีเนื้อปลากระพงอะไรก็ใส่ได้นะฮะอร่อยนะครับยำรวมมิตรเนี่ยมันใส่ได้ทุกอย่างนะครับ ของทะเลนะครับ หรืออะไรที่เราอยากทานแบบไหนก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนเดี๋ยวเราใส่ลองพักไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำน้ำยำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำน้ำยำนะครับท่านผู้ชม วันนี้บาปอก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าวันนี้บาปอยังไม่ได้ทำกินโชว์นะครับช่วงเช้าเดี๋ยวตอนเย็นๆเดี๋ยวบาปอจะทำกินโชว์ให้ดูนะครับแต่วันนี้บาปอจะมาสอนเทคนิคการทำ ยำทะเล <coughs> น้ำใสนะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปบาปอจะทำยำทะเลใส่น้ำปลาร้าด้วยนะครับ ว่ามันจะเป็นแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวเอาน้ำยำใส่ก่อนนะครับน้ำยำใส่ก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราใส่นี่ไปก่อนเลยนะครับ น้ำเชื่อมนะครับ กระบวยครึ่งนะครับอัตราส่วน ต้องให้เท่ากันนะครับ โอเคครับ น้ำปลาอย่างดีนะครับ กระบวยครึ่งครับ กระบวยครึ่งนะครับท่านผู้ชม น้ำมะนาวสด ก็กระบวยครึ่งเช่นกันนะครับ อัตราส่วนเท่ากันนะครับมันจะออกมา3รสพอดีเลยนะครับ ส่วนชูรส แล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคลนะครับใส่น้อยก็ได้ใส่เยอะก็ได้ความอร่อยมันก็แตกต่างกันใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับท่านผู้ชม ใส่ไปเลย ต่อไปเราจะใส่พริกจินดาแดงกับขี้หนูสวนนะครับ ขี้หนูสวนนี้ทำไมถึงใช้ขี้หนูสวนเพราะว่ามันจะทำให้ยำเนี่ยหอม นะครับกับจินดาแดงนะครับผมเนี่ย ผมเลือกใช้2อย่างนะครับวันนี้ ใส่ไปเลยนะครับท่านผู้ชม ต่อไปก็เป็นกุ้งแห้งนะครับกุ้งแห้งอย่างดีถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้ครับผมแต่วันนี้ผมเลือกที่จะใส่นะครับ ใส่ไปเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค นี่ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาคลุกเคล้าก่อนนะครับ คลุกเคล้าก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่ อัตราส่วนเท่าๆกันรสชาติออกไม่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้วครับอร่อยแน่นอนครับท่านผู้ชม นี่คือ ถ้าเราใช้ ทะเล ไม่เยอะเราก็ใช้กระบวยเดียวก็ได้ครับท่านผู้ชม มะนาวกระบวยหนึ่งแล้วก็น้ำปลากระบวยหนึ่งแล้วก็น้ำเชื่อมกระบวยหนึ่งชูรส ถ้าไม่ใส่น้ำเชื่อมใช้น้ำตาลทรายก็ได้ครับ1ช้อนโต๊ะต่อกระบวยนะครับกระบวยเราก็ประมาณนี้แหละครับกระบวย นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราชิมนิดนึงนะท่านผู้ชมนะ รสชาติโอเคเลยครับท่านผู้ชม อัตราส่วนเท่ากันลงตัวแน่นอนครับลองไปทำดูนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ทะเลไปเลยนะครับ ใส่ไปเลยนะครับเนี่ยใส่ไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับท่านผู้ชม นี่ ใครที่อยากจะทานเผ็ดกว่านี้ก็ใส่พริกลงไปอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมใส่ กะประมาณไม่เผ็ดมากนะครับ ผัก ขึ้นช่ายนะครับท่านผู้ชมขึ้นช่ายหั่นเป็นท่อนนะครับ ต่อไปต้นหอมนะครับ เราต้องคลุกเคล้า ของทะเลก่อนนะครับเราจะใส่ผักตามหลังเดี๋ยวผักจะช้ำ สีสันไม่สวยงามรับประทานไม่อร่อยนะครับท่านผู้ชม หอมใหญ่นะครับแล้วก็มะเขือเทศสไลด์นะครับ ปิดท้ายด้วยมะม่วงเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอดนะครับหรือใครจะเอาเป็นถั่วลิสงคั่วก็ได้ครับ แต่วันนี้บ่าวปอใช้เป็นเม็ดมะม่วงนะครับเพราะว่า ถั่วลิสงยังไม่คั่วครับคั่วไม่ทัน <laughs> เราคลุกเคล้าเข้ากันเลยนะครับ หน้าตามันก็ น่าทานนะครับท่านผู้ชม นี่ แซ่บแน่นอนครับ ย้ำว่าใครอยากทานเผ็ดก็ต้องใส่พริกไปอีกนะครับมันจะได้เผ็ด จี๊ดจ๊าดแต่รสชาติจี๊ดจ๊าดแน่นอนครับ โอเคนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม นี่น่าทานไหมครับ นี่ครับผม นี่ ลองไปทำทานดูนะครับท่านผู้ชม ใครอยากให้ทำอะไรใต้คอมเมนต์ได้นะครับ และบ่าวปอฝากคลิปนี้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับผม ใครอยากให้บ่าวปอทำอะไรต่อไปก็ใต้คลิปได้นะครับใต้คอมเมนต์ได้นะครับวันนี้บ่าวปอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ